สวัสดีครับผม ผมพี่เสือแดนใต้นะครับผมนะ ประชาสัมพันธ์นะครับผมนะ นี่คือหน้าตาของวัวคู่เอกคู่ใหญ่นะครับนะ ติดคู่กันไว้แล้วนะครับนะ ติดกันแรกเดียวเลยนะครับผมนะ ที่สนามนาบินหลานะครับนะ น่าสนใจ น่าติดตามมากๆ ครับผม คู่นี้หรอยแน่นอน คู่นี้เป็นการชนกันระหว่างขาวงามปิ่นอนงค์หรือว่าหมอลำนะครับผมนะ ตัวนี้วงการวัวชนคงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับนะ ตัวนี้ล่าสุดก็ชนะไอ้เบอร์นะครับผมนะ ชนกัน 10 โลครับผมวันนั้น ท่าชนไม่ต้องพูดถึง ตัวนี้คลาสสิกสุดๆ ครับผม ใครเล่นวัวนะครับ บังได้ข้ามได้ กดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกพี่เสือ กดเข้าไปแล้วของแท้ต้องพี่เสือแดนใต้เท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านคู่ชนนะครับผมนะ ตัวนี้ชื่อว่าโหนดเพชรสายลม สายหาญณรงค์ หรือว่าเพชรภูธรนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ฝีมือครบเครื่องนะครับผมนะ ชนะตัวดีมาหลายตัวแล้วนะครับนะ ฟอร์มกำลังสดครับผมนะ เพชรภูธรตัวนี้นะครับ ล่าสุดก็ชนะนิลอัศวินใจเย็น ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ส่วนประวัติการชนแบบละเอียดแบบเจาะลึกของทั้งสองตัวนะครับผมนะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้เอาแบบละเอียด